สวัสดีครับ Good morning นะครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับ โอ้ดูสภาพตัวเองตอนนี้เด็กบวมอืดมากนะฮะ คือ 5 เดือนมาเนี้ยนะครับ เดือนนี้เข้าเดือนที่ 6 แล้วนะครับ ที่ผมกลับมาจากอเมริกาก็คือ โอ้นั่งกินนอนกินมาเนี่ย 5-6 เดือนเนี่ยไม่บวมยังไงไหวนะครับ ก็กลับมาก็มีแต่เรื่องกินนะครับ เราไม่ชวนเขา เขาก็ชวนเรา นะครับ มีแต่กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนน่ะ มันก็เลยสภาพก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้ออกกำลังกายเลยตั้งแต่กลับมานะครับ แล้วก็สงสัยว่าถ้ายังอยู่เมืองไทยเนี่ยน่าจะลดยากนะครับ เพราะว่าออกไปไหนไปเจอใครก็จะมีแต่เรื่องกินอยู่ตลอดนะครับก็น่าจะลดยากแล้วแหละนะครับ คงต้องรอแบบบินกลับไปอเมริกาแล้วค่อยลดอ่ะนะครับ กลับไปเป็น รูทีนปกติของตัวเองนะครับ อ๋อดูดิ คือบวมขึ้นเยอะมากครับ อ้วนขึ้นแบบ โอ้โห ส่องกระจกแล้วทุเรศตัวเองมากนะครับ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้ผมมีโปรแกรม ช่วงเช้า ช่วงสาย เดี๋ยว ผมจะไปดูหนังนะครับ ก็จริงๆตั้งใจว่าจะดูตั้งแต่เมื่อวานนะครับ พอดีเมื่อวานมี หนังเข้าใหม่นะครับของ Marvel ก็คือเรื่องชางชีนั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะดูนะครับตอนแรกก็ตั้งใจจะดูเมื่อวานรอบเย็นๆ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมกลับมาไม่ทันนะครับ พอดีว่าผมไป ขึ้นตรงดอยสุเทพมานะครับ แล้วก็ตอนไปก็มันก็บ่ายแล้วอ่ะ บ่ายโมงบ่ายสองแล้วนะครับ แล้วก็พอกลับลงมาจากดอยสุเทพเนี่ย ผมก็แวะมาเช็คอินนะครับ ที่พักที่นี่ก่อนนะฮะ แล้วถึงจะออกไปที่ เซนเฟสเชียงใหม่นะครับ ก็ปรากฏว่าพอไปแล้วก็ไม่ทันรอบฉาย <laughs> นะครับ ก็เลย fail ไปเลยเมื่อวานนะครับ จริงๆเมื่อวาน day one เนี่ยอยากจะดู day one นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เปลี่ยนโปรแกรมมาเป็นวันนี้นะครับ ดูวันนี้รอบแรกไปนะครับ แล้วเดี๋ยวดูหนังเสร็จแล้วผมก็จะไปที่ม่อนแจ่มนะครับ ก็จองที่พักที่ม่อนแจ่มไว้คืนหนึ่งนะครับ เอาไว้เดี๋ยวถ้าผมไป ม่อนแจ่มแล้วอาจจะถ่ายเป็นวิดีโอเป็นคลิปมาให้ เพื่อนๆดูกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำนะครับ แล้วก็เตรียมไปหามื้อเช้า นะครับ ทานก่อนที่จะไปดูหนังนะครับ ก็โอเค ผมก็มาเห็นป้ายในห้องน้ำอ่ะ นะครับ เขามีติดป้ายในห้องน้ำเอาไว้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง นะฮะ <coughs> เขาบอกว่านะครับ we do not recommend tap water for drinking. Complimentary bottled water is provided in your room. If you require additional supplies, please contact reception นะครับ คือเขาบอกว่าทางรีสอร์ทเนี่ยไม่แนะนำให้ท่านดื่มน้ำจากก๊อกน้ำ โอ้โห มีใครกินน้ำจากก๊อกน้ำด้วยเนี่ย นะครับแล้วก็น้ำดื่มบรรจุขวดนะครับที่จัดไว้ให้ในห้องพักเนี่ย ถือว่าเป็น อภินันทนาการจากทางรีสอร์ทโอ้โหนี่ผมไม่อยากจะรู้นะไปพักโรงแรมรีสอร์ทมาก็หลายที่นะครับผมไม่ทราบเลยเนี่ยว่าน้ำดื่มเนี่ยที่เขาให้เนี่ยถือเป็น อภินันทนาการจากทางรีสอร์ทจากทางโรงแรมนะครับ <laughs> โอเคหากท่านต้องการสิ่งใดเพิ่มเติมก็กรุณาติดต่อพนักงานได้ที่แผนกต้อนรับนะครับโอเค ก็เป็นอันทราบนะครับว่าห้ามดื่มน้ำจากก๊อกน้ำนะครับ โอเคเนี่ย